สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับทั้งทาง Facebook Fanpage นะครับ โทนบางแค FC แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยนะครับ ในวันพระนะครับที่ สิบสาม นะครับกรกฎาคมหกสามนะครับ วันนี้อาจจะเข้าที่ ท่านใดที่จะมาหาผมนะครับที่นัดกันไว้นะครับผมจะเข้าช่วงประมาณบ่ายโมงนะครับ ที่สตูดิโอนะครับวันนี้พอดีผมมีหมอนัดนะครับก็ต้อง เดี๋ยวอาจจะเข้าสายนิดหนึ่งยังไงต้องขออภัยด้วย ไม่ต้องรีบมาแต่เช้านะครับเดี๋ยวจะรอนานนะครับบางท่านมาตั้งแต่เจ็ดโมงแปดโมงเนี่ยนะครับมัน มันเช้าไปนะครับแล้วผมก็ ต้องบอกว่าเข้าสายนะครับ วันนี้เป็นวันที่เข้าสายปกติผมจะเข้าประมาณสิบเอ็ดโมงเที่ยงแต่วันนี้ผมจะเข้าประมาณบ่ายโมงนะครับ ก็มาแจ้งข่าวให้ทราบก่อนนะครับกลัวมาแล้วเดี๋ยวต้องมานั่งรอนานๆนะครับ ยังไงอย่าลืมนะครับก็ท่านที่นัดกันไว้นะครับที่ ที่ Amulet Studio นะครับตรงข้ามวัดลาดประคองธรรมนะครับ หรือว่าท่านที่จะส่งพระมาให้ตรวจสอบก่อนว่ามีโอกาสขายได้หรือเปล่าหรือว่าจะปล่อยเช่าในได้ไหมนะครับโดยไม่ต้องเดินทางมาก็สามารถส่งมาได้ที่ ที โอ นะครับ ไลน์ แอดนะครับ ที โอ เอ็น อี แปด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  นะครับใส่ at sign ข้างหน้าด้วย นะครับ อย่าลืมนะครับใส่ at sign ข้างหน้าด้วยนะครับ ที โอ เอ็น อี แปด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  นะครับส่งมาดูก่อนนะครับ ส่งรูปมาพร้อมเบอร์โทรนะครับถ้าผมสนใจผมก็จะติดต่อกลับไปนะครับ สะดวกกว่านะครับกลัวมาแล้วเดี๋ยว ไม่ต้องบอกว่ามาแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มันเสียเวลานะครับยังไงส่งรูปมาดูก่อนน่าจะสะดวกกว่า นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ถึงบ่ายโมงครับผมบ่ายโมงนะครับไม่ไม่ต้องรีบมานะครับผมอยู่ที่ผมจะเข้าที่สตูดิโอเนี่ยบ่ายโมงนะครับประมาณบ่ายโมงตรงนะครับถึงถึงห้าโมงเย็น นะครับถ้าท่านมาก่อนเนี่ยท่านรอนานเลยนะครับผมผมยังไม่ได้เข้านะครับ บางท่านมากันโอ้โหแปดโมงเก้าโมงก็ถึงกันแล้วนะมันก็มันก็นะครับ ไม่ได้นะครับผมคือท่านมารอมันจะนานนะครับมันจะนานแล้ว ผมอยู่คนเดียวนะครับมัน นะครับตาบวมนะเมื่อวานนอนดึกไปนิดนึงนะครับ โอเคก็เลยมาแจ้งข่าวกันนะครับกลัวกลัวเพื่อนๆจะมาก่อนนะครับเดี๋ยวจะมารอนานนะ โอเคครับก็แจ้งข่าวประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปไหว้พระแล้วก็จะไปหาหมอแล้วนะครับ โอเคครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทาง Facebook นะครับแล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับอย่างนี้วันนี้เจอกันนะครับวันนี้เจอกันนะครับโอเคครับไปก่อนครับสวัสดีครับ